ต่อจากนี้ไปขอ นั่งในอิริยาบถ ที่ เอื้อที่สุด ต่อการ เจริญสมาธิภาวนา กายของเราต้องอยู่ในสภาพที่ พอดีแก่การภาวนา ความพอดีของกาย ก็คือความ สมดุลความพอดีระหว่าง ความตั้งใจ การผ่อนคลาย ตั้งใจมากเกินไปก็เครียด แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก ผ่อนคลายมากเกินไป จิตใจก็ <coughs> ตามอารมณ์ตามความคิด หรือไม่อย่างนั้นจะ ง่วงเหงาหาวนอน นั้น <coughs> เราอาจจะ พูดได้ว่ามรรคคือผล คือ ผลที่ต้องการคือการ สร้างเหตุ ที่ถูกต้อง เรื่องผล ย่อมเกิดขึ้นเอง ในเมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยให้ถึงขั้นสุกงอม ผลย่อมเกิดขึ้นเอง นั้นเรา มาสนใจมาศึกษา เรื่อง เหตุปัจจัยเรื่องการกระทำ คุณภาพของการกระทำความจริงใจ ต่อการกระทำ อยู่ในปัจจุบัน ในการหาความพอดีทางกาย ความ เราแปลงได้อย่างนี้ว่าความตั้งใจ อยู่ที่ กระดูกสันหลังให้นั่งตัวตรง ส่วนอื่นของกายให้ผ่อนคลาย ในความตรงแต่ไม่เกร็งของหลัง มีผล ต่อ การเจริญสติ อย่างมาก นี่กาย แล้วขอแบ่งเป็น สี่ส่วน เบื้องต้นเรายังไม่ควรจะกำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง ในกายเช่นปลายจมูก นอกจากว่าเป็นผู้แตกฉานแล้ว <coughs> แล้ว จิตใจ ของเรา อยู่ในโอวาทเชื่อฟังแล้ว แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้น ขอให้เราอยู่กับลมหายใจแบบสบายๆโดยหายใจเข้าหายใจออก รับรู้ต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้น ในศีรษะและคอ พร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก รับรู้ต่อความรู้สึกที่กำลังปรากฏอยู่ ในศีรษะ ใบหน้าและคอ ส่วนที่สองคือไหล่แขนมือนิ้วมือ หายใจเข้าหายใจออกรับรู้ต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในไหล่แขน มือนิ้วมือ ลมหายใจเราไม่ได้บังคับ เราไม่หาความรู้สึกอะไรต่างๆไม่ใช่จะจินตนาการจะปรุงแต่งให้มีขึ้น รับรู้ต่อสิ่งที่ปรากฏเองในปัจจุบัน ส่วนที่สามความรู้สึกในลำตัว ความรู้สึกในหน้าอกท้องหลัง ลงถึง สะโพก รับรู้ต่อความรู้สึกผล ต่อกาย ซึ่งเกิดจาก การหายใจเข้าหายใจออก ที่ปรากฏ รับรู้รับทราบโดยจิตใจที่เป็นกลาง ส่วนที่สี่คือกายจาก ตะโพกลงไป ก้นขา หัวเข่า ข้อเท้าเท้านิ้วเท้า กายท่อนล่าง หายใจเข้าหายใจออกมีความรู้สึกอะไรบ้างปรากฏอยู่ ในกายท่อนล่าง เราไปให้รับรู้ต่อความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าพร้อมกันเลย หายใจเข้าหายใจออก เราไม่ใช่ผู้หายใจ การ หายใจเข้าหายใจออก เป็นเองโดยธรรมชาติของกาย มีความรู้สึก เกิดตรงไหน รับรู้รับทราบและปล่อยวาง จะเป็นความรู้สึกในศีรษะในคอ หัวไหล่แขนมือนิ้วมือลำตัว ขาเท้า หายใจเข้าหายใจออกรับรู้รับทราบ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกับลมหายใจ นี่หายใจเข้าหายใจออก ให้สังเกตความสั้นความยาวของลมหายใจความหยาบความละเอียด การรับรู้ต่อลักษณะอาการของลมหายใจ จะเป็นการ เพิ่มความ ผูกพัน ระหว่างตัวรู้กับสิ่งรู้คือลมหายใจ การภาวนา ของเรา ต้องอาศัยฉันทะ ความพอใจความสนใจความใส่ใจความกระตือรือร้น ศรัทธาความมั่นใจว่าการภาวนา มีคุณค่าต่อชีวิต มีความเชื่อว่าตัวเองสามารถ ศึกษาและปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นได้ผลได้ เมื่อเรารู้สึกว่าพร้อม เราน้อมจิต ไปกำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกายที่ การสัมผัสของลมหายใจชัดที่สุด จะตรงไหนก็ไม่สำคัญ แต่ขอให้เป็น จุดที่เรารู้สึก พอใจ ยินดีที่จะอยู่ตรงจุดนั้น ในการกำหนดลมหายใจ ที่ปลายจมูก เป็นต้นนั้น ความตั้งใจของเรา ควรจะอยู่ที่หนึ่งลมหายใจก่อน เป็นการท้าทาย ขอให้เรามีสติ ให้เรารู้ตัว ตลอดหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก ประสบความสำเร็จในหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออกตั้งต้นใหม่ นี่คืองาน ของเราหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก อย่าเพิ่งนึกว่าเรา นั่งกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง ระยะเวลาที่เราทำความเพียร คือหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก ให้แต่ละลมหายใจดีที่สุดที่จะเป็นได้ ให้ความสำคัญให้ความเคารพ กับทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จิตใจเรายังไม่ถนัด เราจะใช้คำบริกรรม ช่วยจนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่คำว่าพุทโธนั้น ก็เป็นกุศโลบาย เพื่อช่วยให้เราอยู่กับลมหายใจความตั้งใจยังควรจะอยู่กับ ลมหายใจสัก 70% อยู่กับคำบริกรรม 30% เรานับลมหายใจก็ได้ แต่จะใช้เทคนิคจะใช้กุศโลบายอย่างไรสิ่งที่ต้องการก็คือ ความตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน อย่าให้จิตใจเรา รำคาญกับ ความฟุ้งซ่าน อย่าให้จิตใจเราท้อแท้ หรือถ้าจิตใจเริ่มจะปล่อยวาง ความคิดความจำต่างๆได้ อย่าไปเพลินอยู่กับความสบายที่เกิดขึ้น เพราะจะกลายเป็น ที่นิมิตะนิวรณ์ความง่วงเหงาหาวนอน การภาวนาคือความเพียร เพียรอย่างไร จึงจะพอดี